โยโย่หรือมันตันนะอยากผอมลงอีกสัก 5 กิโล สิ่งที่คุณต้องทำเพิ่มนะครับ คือการออกกำลังกายแบบ resistance training หรือแรงต้านนั่นเอง ออกกำลังกายเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ กล้ามเท่ากับระบบเผาผลาญ คุณเพิ่มกล้าม คุณผอมถาวร คุณล้มยาก กระดูกพรุนยาก อยากไขมันพอกตับหาย เบาหวานหาย ความดันดี พุงยุบ ไขมันเลวลด เพิ่มกล้าม แล้วทำข้อที่ 3 วันนี้ผอมลงง่ายมาก 5 กิโล คือโปรตีนพืชให้ได้มากขึ้น ถั่วลูกไก่นี่โปรตีนพืชสูงมาก 2 ข้าวคินัว 3 สี 3 ถั่วเลนทิล 4 เมล็ดเจียเมล็ดแฟลก 5 เมล็ดฟักทองทานตะวันนะครับ ผมจะกินรวมกัน เอาไปใส่หม้อแรงดัน แล้วก็หุงเป็นข้าว อยากได้สูตรก็พิมพ์ว่าถั่ว แล้วก็ทักใน inbox นะครับ ข้อที่ 4 นะครับ คุณอยากเร่งระบบเผาผลาญเนาะ แล้วอยากผอมลง 5 กิโลง่ายๆ แล้วกระตุ้นหน้าใสด้วยเนาะ เช็คเรื่องน้ำก่อนเลย คุณยังดื่มน้ำหวาน ชานม หรือน้ำผลไม้นะครับ พวกนี้ระบบเผาผลาญมันไม่ได้พังหรอก มันจะไม่เผาไขมัน ระบบเผาผลาญคุณจะเผาในน้ำตาล ชาตินี้คุณก็จะผอมยากมาก สูตรน้ำเร่งระบบเผาผลาญนะ จริงๆเนี่ยนะอเมริกาโน่เนี่ยเร่งระบบเผาผลาญดีมากๆนะ แต่เราไม่เอาพวกครีมข้างล่างแบบนี้เนาะ ต้องกาแฟดำไม่หวานเท่านั้น อันที่ 2 คือพวกนี้เลยชาเขียวมัทฉะ 100% นะ เพราะชาเขียวเนี่ยเป็นน้ำต้านมะเร็งเลยนะ มันมีสารแคเทชินโดยเฉพาะนะเป็นมัทฉะเนาะ